ไปแล้วไปแล้ว มาปักเลยปักเลย
โอ้ย
ใหญ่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  โอ้
โอ้ยเชี่ย
ใหญ่กูว่าอยู่ ปลาวังนี่แถมกระเป๋าใส่1ชิ้นนะครับ คัน เวท7 ถึง 8นะครับ ประมาณ7 ถึง
อืม
8 เฮดนะครับ สมาร์ทลีมากุนะครับ
อื้อหือ
สุดยอดนะครับ แบรนด์ไทยของเราสเปคแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ แก้ว ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม ร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีของเรานี่เองนะครับ วันนี้เราจะเป็น location แปลกๆรกๆสกปรกสกปรกหน่อยนะ <laughs> เรามีสินค้าดีๆจะมานำเสนอนะครับผมก่อนอื่นนะครับจะบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราอ่ะเป็นบริษัทที่ทำอะไรทำจริงพูดอะไรพูดจริงนะครับ
อื้อหือ
ก่อนหน้านี้เราได้บอกได้เกริ่นไปนะครับ ว่าเรากำลังนะครับซุ่มทำนะครับ
ซุ่มทำอีกแล้ว
คันชิงหลิวนะครับ หรือว่ากำลังนำเข้ามานะครับ วันนี้ก็เป็นจริงขึ้นมาแล้วนะครับ
อื้อหือ
เพราะว่าเราได้ใส่ใจกับการผลิตหรือว่าขั้นตอนการ คัดสเปค หรือว่าเลือกสเปคมาให้ท่านผู้ชมเองนะครับ ตัวนี้นะครับเราใส่ใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่านะครับก่อนหน้านี้ท่านผู้ชม มีหลายคนคอมเมนต์ว่าอยากได้คันที่มัน ด้ามไม่เปื้อน
เฮ้ย
action ไม่อ่อนจนเกินไป
เนี่ย
ปลาใหญ่ผิดคิวสบาย
อื้อหือ
ปลานิล วัดน็อกลอย
ลอยเลยเหรอ เย็ดขี้
นะครับ คันเบา วัดง่าย ด้ามไม่เปื้อน นี่เขาตั้งโจทย์ให้เราแบบนี้
อืม
คันเบา
สุดยอดว่ะ
วัดง่าย ด้ามไม่เปื้อน
ด้ามไม่เปื้อน
นะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าคันตัวนี้นะครับ เราทำมาเอาใจสายแบบว่าสายหลิวกันจริง ๆ นะครับ ในราคาที่โคตรจะย่อมเยาเลยท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราคัดสเปคแบบว่าเรา
เฮ้ย
เขาเรียกว่ายังไงนะเขาเอื้นว่าเขาเอื้น
เอิ้นว่า
<laughs> ว่าเขาเรียกว่า เรานะครับ มันจะได้กำไรเยอะเกินไปนะครับ เราก็เลยจับตัวนี้แถมมาให้เลยนะครับ เป็นซองใส่นะครับ
นี่
ตัวนี้นะครับเราแถมมาเลยนะครับ
เฮ้ยแถมเลยเหรอ
ซื้อคันแถมอันนี้ให้เลย เพราะว่าตามจริงอ่ะ
เย็ดขี้
ผมจะสั่งมาตั้งหากนะครับเพื่อจะมาใส่
อ่า
ผมก็เลยถามทางบริษัทที่ผลิตไปนะครับ อยู่ที่เมืองจีนนะครับ ว่า ว่าอยากไล่ตัวนี้อ่ะ
เออ
เลื่อใส่ให้ได้เปล่า
เออได้เปล่า
เขาบอกว่าโอเค cigarette นะครับ
โอเคซิกแลกขอแค่ว่าสั่งไป เออ
เลื่อจ่ายตังมาแล้วอ้วหาให้เขาบอกว่าอย่างนี้ก็เลยจัดไป
อืม อืมหรือติดขาหมูเอื้อเอ้ยอัว
เฮียอะไรเนี่ย
ขาหนึ่ง <laughs> มีติดสินบน
นะครับผม เลือกจ่ายตังมาเลยเดี๋ยวอ้วจ่ายให้
อืม
นะครับก็เลยจัดไปเลยนะครับ
จัดไปเลย
แถมมาด้วยนะครับท่านผู้ชม ได้ทุกคันที่สั่งท่านผู้ชมสั่งมา3ขนาดท่านผู้ชมก็ได้3กระเป๋าไปเลยนะครับกระเป๋านี้รีวิวกระเป๋าก่อนนะครับก่อนที่จะให้ดูคัน
เฮ้ย
กระเป๋าตัวนี้นะครับข้างในใส่ไม่ต่ำกว่า10คันนะครับใส่คันชิงหลิวไม่ต่ำกว่า10คันนะครับเป็นซิปอย่างดีไอตัวตูดนี่เป็นที่ตั้งเป็นตุ่มๆนะครับกันลื่นนะครับกระชับมือมากนะครับ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เสร็จแล้วนะครับกระเป๋าตัวนี้นะครับ
เฮ้ย
มีซิป2ซิปนะครับเห็นไหมนี่ซิปแบบนี้นะครับ
ซิปมันลื่นยังวะ
นี่
โอ
ถ้าซื้อให้ม่ก็ประมาณกระเป๋าหนึ่งก็200กว่าบาทนะครับแต่ว่าเราแถมให้เลยนะครับ
จริงเหรอ เฮ้ยทำไมใจดีอย่างวะเฮ้ย
ว่าไม่อยากได้กำไรเยอะนะ
อืม
ว่าอยากให้คนซื้อ
ซื้อ
นานๆ
อืมไม่ใช่
คิดถึงเรานานๆไปเลยไม่ชอบ
ไม่ใช่ฟันกำไรข้างเดียวแล้วไปเลย ไม่ชอบนะ
นะครับนั่นก็คือนะครับนี่มึงเอาไฟมาดีๆก็คือเราไม่ค่อยมีเวลาถ่ายตอนกลางวันเพราะว่าตอนกลางวันเราจะบริหารงานซะส่วนมากนะครับตอนกลางคืนเหลือน้องชายกับผมนี่แหละถ่ายคลิปกันสองคน
เฮ้ย โอ้โหตากล้องมีคนเดียว อืม ไปอัพ เออ เออถ่ายคลิปกัน
ไอ้พวกตากล้องไอ้เหี้ยตอนกลางวันตัดภาพตัดคลิปกันหมด
ตัดภาพเออ
อ่ะถ่ายเองก็ได้นะครับสนุกกว่านะครับ
ถ่ายเองก็ได้สนุกกว่า
มีตากล้องเดี๋ยว
<laughs> ไฟมันวุบวับวุบวับอย่างวะ
มีตากล้องเดี๋ยวมันสมาธิไม่ดีนั่นก็คือนะครับผมจะพูดถึง story ตอนที่ผมสั่งทำคันตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม้
โอ
เอาไฟมาอย่างนี้ไฟมาอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่ ไอตัวนี้นะครับด้ามผมเคลือบมาเลย
อืม
ไม่เปื้อน
ไม่เปื้อน
ก็คือบางคนน่ะใช้ด้ามที่มันเป็นผ้านะครับท่านผู้ชมนะเวลาเราจับหัวอาหารนะครับบางทีมันลีบนะครับมันเปื้อนสกปรกนะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าเป็นด้ามที่มันเป็นสากๆแบบ ด้ามหวายด้ามอะไรนะ
อ๋ออันนี้เป็นเซรามิกเลยปะ
ตัวนี้เขาเคลือบมาเลยเคลือบ แลกเกอร์นะครับแต่ว่าข้างในจะเป็นพันลายด้วยดิ้นกับด้ายสี
อ๋อแลกเกอร์ อืม เอาง่ายคือ
เลือดหมู
ยังไงก็ไม่เปื้อน
ไม่เปื้อนนะครับท่านผู้ชมนะ
อืม ล้างออกด้วยน้ำสบาย
ล้างออกได้นะครับผมก็เลยตัวนี้เป็นงานเขาเรียกว่างาน OEM นะครับ OEM นั่นก็คือนะครับ เป็นคันที่เขาผลิตอยู่แล้วนะครับเป็นแบรนด์ของเขาผลิตอยู่แล้วแต่ว่าผม หาชื่อ แล้วก็คัดสเปคเลือกสเปคล็อกสเปคที่ต้องการนะครับแล้วก็สั่งผลิตไปแล้วก็ใส่ชื่อตัวนี้มานะครับนั่นก็คือนะครับ สมาลี
ฮะสมารี
สมาร์ทสมาลีมากุนะครับสมาลีมากุมากุนั่นก็คือนะครับมากุในภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนน่าจะแปลว่าพวก
มากุ
เครื่องบินล่อนนะครับความเบาความพลิ้วอะไรประมาณนี้นะครับตอนที่ผมสั่งไปมันมี
อ่ะฮะ ความเบาความพริ้ว
story อยู่ที่ว่านะครับ
เฮ้ย
เอาชื่ออะไรก็ได้ที่มันดูโก้ดูหรูดูแพงนะครับเขาใส่ชื่อเหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้
อื ม อืม
สมาลีมากุ
เฮ้ยก็เท่อยู่นะเท่อยู่ชื่อเท่อยู่
เท่ไหม
เออเท่เท่เท่
เท่ก็เท่นะครับ มีตั้งแต่ 27 36 และ 4.5 นะครับถ้าเป็นคัน 5.4 ไปแล้วถ้าตัวนี้ผมออกแบบมาสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่มือที่เพิ่งเริ่มหรือว่าออกแบบมาสำหรับมืออาชีพก็ได้นะครับสำหรับบ่อมงบ่อเหมานะครับตัวนี้นะครับเป็นคันที่ถามว่านะครับอ่อนไหมบอกเลยไม่อ่อน
เฮ้ย
นะครับแต่พลิ้ว
เย็ดเท่ผิวไงผิวไงผิวไงนี่ผิวอย่างนี้
แข็งแต่พลิ้ว อย่าให้กูเล่นบ่อยนะครับเดี๋ยวเขาไม่น่าเชื่อถือนะครับเดี๋ยวลูกน้องเห็นเดี๋ยวไม่เชื่อถือกู
เออเดี๋ยวมันเชื่อถือนะ ใจจริงแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละเออ
<laughs> นี่ครับท่านผู้ชม มันไม่ใช่คันที่อ่อนนะผมบอกเลยเวทตัวนี้จะอยู่ที่ 7-8 H นะครับ
โอ้
7-8 H แล้วแต่ความยาวของคัน 2.7 จะอยู่ที่ประมาณ 7 H นะครับ 4.5 จะอยู่ที่ประมาณ 8 H นะครับ 3.6 จะเป็นเรทกลางๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าถ้าท่านผู้ชมจับ 27 ผมเนี่ย
อืม
มันวัดคล่องวัดง่ายนะครับเห็นไหมปลายมันไวนี่เห็นไหมผมล็อกสเปคมาแบบสุดยอด
โอ้
ธรรมดาเราไม่ทำนะครับ ฝากไว้เลยธนากรธรรมดาเราไม่ทำเราจะทำที่มันเป็นสไตล์เราจริงๆนะครับ
ทำตามสัญญาไหม
ทำตามสัญญาไม่ใช่
7ปีแล้วเออโอเค อันนั้นก็ช่างมันเถอะเนาะ
เอ็ม7 ปีเน่ะเราพูด 2 ปีแล้วนี้
เออ เฮ้ย 2 ปี
8 9 ปีหรือเปล่า
เออเรายังพัฒนาแค่นี้เออ
ใช่นะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราคัดและพัฒนาจริงๆนะครับเพื่อที่จะทำให้พี่น้องนักตกปลานะครับเข้าถึงการตกปลาจริงๆนะครับในราคาที่
อืม จับต้องได้
แบงค์ 500แบงค์500มีทอน 27สุดยอด
เออจับต้องได้ แล้วก็ไม่ใช่จับต้องได้ธรรมดาโคตรคุ้มอ่ะ
โคตรคุ้มนะครับได้ถุงใสด้วยนะครับผม
อื ม
สุดยอดวางไว้ก่อน27เรารีวิวง่ายๆเลยเราไม่ต้องแบบอะไรยุ่งยากอ่ะท่านผู้ชม
นี่ อืม
เพราะว่าเราก็เป็นคนแบบนี้อยู่ดี นะครับ
ใช่เราเป็นคนเถื่อนๆนะ
เป็นคนมาลองลองแกงในหัวใจถือนะครับนี่
อันนี้ระยะ
เสร็จแล้วเราก็วางไปแบบนี้นะครับอันนี้ 3.6
3.6
สมาลีมาคู
แบงค์มันจะใหญ่ขึ้นนิดหนึ่ง
ตัวนี้ 36 ชัดเจนนะตัวนี้นะครับลายมันจะเป็นลายงูเหลือมนะครับตัวนี้เป็น blank กาไฟแท้1,000,000%นะครับแต่ผสมคาร์บอนเข้าไปนิดนึงนะครับเพื่อความเหนียวและยืดหยุ่นของคันนะครับถ้าเป็นคันกาไฟปกติมันเบาจริง
สายงูเหลือม
มันพลิ้วจริงแต่มันแตกหักง่ายนะครับท่านผู้ชมนะเราเพิ่มความเหนียวโดยการเลือกสเปคที่ใส่ตัวคาร์บอนเข้าไปนะครับ
จุดจุกปิด
จุกปิดเป็น อะไรวะ
อุ้ย ใส่ไอหินอ่อน
หินอ่อน หินอ่อนนะครับตัวนี้เป็นหินอ่อนนะครับ
หินอ่อนโอเค
เปิดออกมาก็ประมาณนี้นะครับปลายนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ปลายตันนะ มันจะเป็นสเปคเหมือน
เฮ้ย
คันมังกรแดง
มังกรแดง
ถามว่างอแบบนี้ได้ไหมได้ แต่ว่าท่านผู้ชมอย่าไปยกอย่างนี้
อืม
นะครับ ไม่รู้อ่ะ มันได้อยู่แล้วเราก็ไปไอ no safe อยู่นะ
อัดสวายโนเซฟ
ท่านผู้ชมเข้าใจไหมว่า
คันนี่แบบ โอ้โหโน้มสวยมาก
ใช่ถึงจะเป็นปลายตันนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็แตกเป็นริ้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราใช้คันเราก็ต้องให้มันถูกสเปคนะครับ ยกตามองศาที่คันมันสามารถโค้งได้ทั้งคัน ไม่ใช่ยกแบบตั้งเป็นเสาธงแบบนี้คอนพับ
อืม
ปลายตันก็ระเบิด
เรียบร้อย
ครับผมนะครับ เราทำไมถึงเอาปลายนี้มา เราลองไปดูปลายตันแล้ว พอเราใส่ปลายตันมานะครับ ปลายตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีขนาดที่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเราทำ blank นะครับ7 ถึง 8 H มานะครับ7ถึง 8 H มา เนื้อ blank มันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ เพราะว่านะครับเนื้อ blank มันมีขนาดที่หนามากนะครับ นี่เห็นไหม มันก็เลยต้องได้ใส่ปลายโปร่งมา แต่ว่าผมก็คัดเอาตัวที่หนาที่สุดนะครับสำหรับปลายโปร่งคัดตัวที่มันมีเนื้อ blank ที่ดีที่สุดมานะครับรับประกันเลยว่าตัวนี้นะครับได้อรรถรสในการตกปลาอย่างแน่นอนนะครับ ตกปลาเกตก็ดีนะครับ แต่ว่าผมไปทดสอบความนะครับ แข็งแรงทนทานสำหรับสวายมาแล้วนะครับ ก็คือตอนไป test น่ะเราผูกสายเอ็นไม่ได้นะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยสตาร์ทที่4โล up นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสาย PE ก็ยังระเบิดนะครับท่านผู้ชมนะสายเอ็นไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
อื้อหือ ไม่ต้องพูดถึงเลย
นี่เห็นไหมมาดู blank นี่เห็นไหม เฮ้ยเอาไฟหันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคโอ้นะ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 
นี่ blank หนานะ blank หนานะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับใครอยากเล่นบ่อเหมาปลานิลวัดไวรับประกันเลยคันตัวนี้ใครบอกว่าคันอื่นวัดไวๆลองตัวนี้เข้าไปติดใจแน่นอนนะครับ
อือหือ
เราสั่งมาสำหรับคัดสเปคสำหรับนักตกปลา ที่เป็นนักตกปลาที่อยากได้อรรถรสของการตกปลาจริงๆนะครับ ถ้าไม่งั้นเราเอาอะไรมาก็ได้ท่านผู้ชมเราไม่ได้คัดอะไรหรอกเพราะว่าตัวนี้เขาส่งตัว
อืม อืม
prototype มาให้ผมดูตั้งนานละ
ถ้าเราไม่ใส่ใจ ถ้าเราไม่ใส่ใจลูกค้าไม่มาถึงวันนี้แน่นอน
เรามาไม่ถึงวันนี้ ใช่เพราะว่าถ้าเราจะเอาอะไรมาขายก็ได้คนอื่นเขาก็ทำได้นี่
อืมใน YouTube ยังคอมเมนต์เลยไอ้ที่บอกว่าของดีๆของดีๆของดีๆมาขายอีกแล้วเหรอครับ <laughs> คือมีแต่ของดีๆอ่ะ
เราคัดจริงๆนะครับแต่ว่าของผมจะไม่ได้ของอะไรพรีเมียมอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตลาดเราอ่ะเราต้องเข้าใจว่าการตกปลามันก็มีอุปกรณ์ที่มันชำรุดได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเอาอุปกรณ์ที่
อืม อืม
จะไปซื้ออะไรที่มันแบบแพงเวอร์วังอลังการ
โอ้ยขนาดของแพงยังชำรุดเลย
ใช่ อันนี้ผมบอกไว้ตรงๆคันแพงก็หักได้ครับไม่ใช่เหล็กนะครับเหล็กก็ยังหักได้เลยนะครับ
เออ ก็ยังหักได้
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะคันในราคาประมาณนี้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่คุ้มธรรมดานะผมถือว่ามันเป็นคันที่ จับต้องได้นะครับใครๆก็ซื้อใช้ได้นะครับแล้วก็เข้าถึงท่านผู้ชมได้ทุก
อืม
แบบทุกประเภทนะท่านผู้ชมนะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเป็นมือที่แบบเล่นฉมังแล้วก็ยังซื้อไปใช้แล้วตกได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะคันตัวนี้นะเปิดราคาไปที่นะครับ
อืม เฮ้ย เฮ้ย
2.7
2.7
แถมกระเป๋า
แถมกระเป๋า
คันเยาๆ
เฮ้ย
สุดยอดจริงๆเลย
เนี่ย มีกรอนมีกรอน
450 บาท
เริ่มต้น450แถมกระเป๋าแพ็คยาว
แถมกระเป๋า แพ็คยาว
ด้ามคันไม่เปื้อน
คันเวท7 ถึง
เฮ้ย
8 H นะครับ
7-8 เฮดเลยเหรอ
ใช่
เย้เช่
หากเถิกมาเรามี
อะไร service
อะไรคอย service นะครับอันนี้ต้องพูดไว้ก่อนนะครับว่า อะไรที่คอย service ไม่ใช่ว่าทุกคันที่ซื้อไป แพงมากกว่านี้แพงแบบโคตรๆและเป็นคันที่พรีเมียมจะไม่หักนะครับทุกคันมีโอกาสหักทั้งหมดนะครับหนึ่งนะครับบางทีเราตกขึ้นมา เหมือนผมว่าตั้งเหมือนเสาธงคอพับหัก
อืม เรียบร้อย
สั่งผมมาเลยนะครับอะไร เอาราคาคันและหารออกมาเป็น
ราคาท่อน
ราคาท่อนเลยนะครับมีกี่ท่อนก็หารออกมาราคาจะตกประมาณนั้นนะครับ 3.6 อยู่ที่ราคา490 บาทเท่านั้นท่านผู้ชม
ต่างกัน40 บาทอู้
แต่เดี๋ยวก่อน 4.5 ไม่รู้ว่าเท่าไหร่วะดู 4.5 อยู่ที่ราคานะครับ550 บาทนะครับ
ไม่ใช่490ใช่ไหม
ไม่ใช่แถมกระเป๋าด้วยดูดิ
แถมกระเป๋าด้วย
นี่กระเป๋านะครับโชว์ไปแล้ว
2.7อยู่ที่ราคา
450
450
3.6 อยู่ที่490
3.6 490
4.5 550 บาทนะครับ
อือหือ
เหมือนเราว่า1ทำความสะอาดง่าย
อ่ะฮะ
2ใช้งานได้ทุกบ่อ
อืม
สบายได้ประเก็ตสบายนะ
ทดสอบให้ดูละ
3อะไร
มี service
เรามีให้ service นะครับ4เป็นคันที่เราคัดสเปคเอง แบบจัดเต็มอ่ะท่านผู้ชมเหมือนลอกหยดน้ำที่เราเปิดตัวไปเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เป็นคันที่เรานำเข้ามาเองนะครับจะใส่ว่าเป็นแบรนด์ธนากรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า
อืม
โรงงานนี้นะครับไม่มีล่าม
เออ
ไทยนะครับ ไม่มีล่ามไทยก็คือ กูก็ไม่รู้ว่ากูจะใส่ยี่ห้อเฮียอะไรนะครับ ให้สิริแปลไปว่าใส่อะไรก็ได้ที่มันดูเท่ๆนะครับ
อืมก็เลยพิมพ์ไปงั้นเลย
เขาก็จัดสมารีมากุให้เลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหสวยมากเลยเฮ้ย
นี
อื่
จะไปใส่ธนากรก็ไม่รู้ว่าเขาจะใส่ให้ถูกตัวอักษรหรือเปล่านะครับ
ม เออเกิดใส่มาผิดโอ้ชิบหายเลย
ชิบหายเลยนะครับเราก็ใส่ สมารีมากุนี่แหละเราก็เพิ่งมาเปิดกล่องแล้วก็เห็นตัวหนังสือเฮ้ยมันเท่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันเท่มากเลยฮะ
สุดยอดไป
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการตกปลากันดีกว่านะครับเพราะว่าเราใส่ใจในทุกขั้นตอนจริงๆนะครับก่อนหน้านี้เราไป test และ ดูความแข็งแรงทนทานของคันมารอบหนึ่งแล้วตั้งแต่สมัยตัว prototype นะครับตัว prototype ก็คือตัวทดสอบ สินค้าที่จีนส่งมาให้ผมนะครับก็คือเรา สั่งเข้าไปปุ๊บเลือกสเปคปุ๊บเปิดบล็อกนะครับเปิดบล็อกแล้วก็ขอเขาเรียกว่าขอตัวทดสอบมาก่อนปุ๊บแล้วก็ ล็อกสเปคเซ็นสัญญานะครับผมแล้วก็ สั่งผลิตนะครับตัวนี้ผลิตไปประมาณ
อือฮึ
3-4 เดือนนะครับกว่าจะได้มานะครับนี่ทั้งหมดอยู่นี่หมดเลย
โอ้
ไซส์ละ 2,000 คัน
ใส่แล้ว2,000 คัน
ใช่ไซส์ละ 2,000 คัน อยู่ในบ้านก็เพียบนะครับตัวนี้ถามว่าหมดไหมผมบอกเลยว่าถ้าสเปคนี้ในราคานี้
อืม
ไม่นานนะครับ
แป๊บเดียว
รีบสั่งมาเลยนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่ารอบหน้ามันจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าน้ำมันมันขึ้นแล้วตอนนี้เราเซ็นสัญญาตอนที่ของมันยังถูกอยู่นะครับเราก็เลยขายราคานี้ได้นะครับถ้ารอบหน้าของมันขึ้นเราก็ไม่รู้แต่ว่ารอบนี้ก็มาแค่อย่างละ 2,000 คันเองนะครับท่านผู้ชมนะไปเดี๋ยวไปดูการ no save ของคันตัวนี้ดีกว่าว่ามันจะตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนนะครับผมร้องอย่างหมาเลย
เฮ้ย เดี๋ยวติดตามดู
<laughs> ไปดูกันดีกว่านะครับถ้าไม่ดีเราไม่ขายนะครับท่านผู้ชมนะ ต้องขอขอบพระคุณนะครับคนไหนที่ติดตามธนากรมาตั้งแต่ต้นหรือว่าเพิ่งติดตามนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่สนใจใน บริษัทเรานะครับเราจะสัญญาว่าเราเป็นสัญชาติไทยจะ พัฒนา อุปกรณ์ตกปลาหรือว่าสินค้าทาง เกมกีฬาตกปลานะครับให้มันดีมากขึ้นนะครับหรือว่าปืนยิงปลาแล้วก็ผลิตเองแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ขอสัญญาไว้ณที่นี้เลยนะครับว่า ถ้าเรายังไม่หยุดพัฒนานะครับยังไงเราก็มีสินค้าดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเราสัญญาว่า จะลงคลิปวันเว้นวัน
อือฮึ
เพราะว่าทีมตัดต่อเราพร้อมมากเลยแต่ว่าเราไม่พร้อมนะครับไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเลย
ไม่ค่อยมีเวลาเลย
<laughs> โอเคคอยติดตามธนากรมาเรื่อยๆก็ขอขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ เราสัญญาแล้วจริงๆนะครับว่าเราจะหาสินค้าที่สุดยอดที่สุดมาให้ท่านผู้ชมนะครับในราคาที่ย่อมเยาจริงๆขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวไปดู การ no save กันดีกว่าว่าการไม่ทิ้ง safe ของคันตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมหน้าลาเบิดนะครับผมกลัวสายขาด
อืม เออโอเค
<laughs> สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้ว
แจ๋ว
โอ้ยังไม่เลี้ยวอยู่
จักบาทน่ะ
ไปแล้วไปแล้วโอ้ย
มาแล้วหุยหุย ไปอีกแล้ว
ย่องออกไปเลยย่องไปเลยเดี๋ยว
โอ้โห อย่าเด้อ
กูรู้เลย
ว่าเหรอ
เอาไอ้เหี้ยมึงมาอย่างหรอ มึงรู้เนี่ย
ใหญ่มาก ปุ่นโอ้
โอ้โหวันนี้ โอ้โหสุดยอดครับ จิ้มท้ายเลยจิ้ม มาแล้วละมาแล้วละจิ้มท้ายเลย โอ้โหดู action ครับดู action ครับ
โอ้โห
โอ้โห ดู action กันครับดูดูดู ดู
โคตรสุด
มาดูดู ไปละไปละ มาดูครับคันยี่ห้ออะไรมาดู อุ้ยดูมือสั่นเลย มาแล้ว นี่ อู้ใหญ่กูว่าอยู่ ปลาวังเลยนี่ อุ้ยเท่าไหร่วะ10 โลป่ะเนี่ย
ประมาณสัก10 โลได้ครับโอ้โหหนักมาก
ถึงวะน่าจะถึง นี่คัน สมาร์ทลีนะครับ
สมาร์ทลี
มากุสมาร์ทลีมากุ
มา แจ๋ว
4.5 มีตั้งแต่ 2 7 3 6 4 5 นะครับ กับปลาไซส์นี้นะท่านผู้ชม คันตัวนี้ผมได้สั่งผลิตเข้ามานะครับ คันตัวนี้นะครับสำหรับของผมแล้วนะครับ แถมกระเป๋าใส่ 1 ชิ้นนะครับ คัน weight 7 ถึง 8 นะครับ ประมาณ7 ถึง 8 H นะครับ เพราะว่าผมสั่งเป็น เขาเรียกว่า แบงค์คนละตัวนะครับผมตัวนี้เลย
นี่แถมกระเป๋าด้วย
กระเป๋าสวยงามสุดยอดนะครับ
โคตรสุดอ่ะ
บอกเลยตัวนี้ สมาร์ทลีมากุนะครับ สุดยอดนะครับ
เออแมน โอ้โห ฟ้องโคตรใหญ่เลย มึงจะไปแบกมาเด้งเนี่ย
แบบมาผู้เดียว
กับทุกคนน่ะมันเป็นเกมมึงต้องกลับไปเบิ้งมึงว่าดีรู้เรื่อง แมงบอลเราเปิดเลยกูนะ
รถมอไซค์ ไปแล้ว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 
กินตับตักเลยตักเลย ตักเลย ไปกำหัวแล้วไปกำหัวแล้วไอ้สัสตักเลย ตัก โอ้
โอ้เชี่ยโคตรใหญ่
โอ้
ส่วน
โอ้ ตักเลยตักเลยตักเลย
ตัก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 เอาตักตักตัก
โอ้
โอ้
ใหญ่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 
เกือบตาย
โคตรใหญ่
ร้องอย่างหมาท่านผู้ชม นี่สมูกิ
ฮะ
เอ้ยอะไร
สมาร์ทสมาร์ทสมาร์ท
สมาร์ทลี
สมาร์ทลี
มากูโอ้โห
มากุ สมาร์ทลีมากุ
สมูลูกิ
สมาร์ทลี
พูด3 ครั้งชื่อไม่เหมือนกันเลย
ลนลนลนไปดูไปดูปะ
ไอ้เหี้ยแม่งมาตกโนเซฟ2 วันแล้วไม่ได้เรื่องเลย เกือบค่ำแล้ว ไอ้เหี้ยกลัวสายหน้ามันขาด ดูดิ ผมใช้ PE4 นะครับอุ้ยตัวนี้ติดไอ้ตะกร้อด้วย ผมใช้ PE4 นะท่านผู้ชมดู ไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ เมื่อเช้าอ่ะ ลูกหมุนเบอร์8ระเบิดไป 2-3 ตัวไม่ได้สักตัวนะครับ ดีนะช่วงเย็นผมไม่ได้ต่ออะไรเลยดูดิ เห็นไหม
เป็นโลน
นี่ ไซส์นี้ อะไรวะสมาร์
สมัตลี
สมาร์ทลี
ทลีมากู
มากุ
โคตรแจ๋ว
สุดยอด คันนะครับ weight 7 ถึง 8 H นะครับผมกับปลาไซส์นี้ 4-5 โล no save สบายเลย ถ้าท่านผู้ชมมั่นใจสายท่านผู้ชม สายหน้าท่านผู้ชมตะขอเบ็ด สบาย จัดไปธนากรฟิชชิ่ง คันของเราเอง